สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะ กินกาแฟค่ะ กาแฟหอมๆต้มสุกใหม่ๆเนี่ยจะเด้อมาเด้อ อืม
Ja, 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 ja.
ฝนตก อากาศข้างนอกก็ฝนตกค่ะ ฝนตกริน <laughs> ฝนตกทั้งวันเนาะค่ะเนาะ อากาศครึ้มๆ กับกาแฟอุ่นๆข้างในบ้านค่ะ อืม The pen เนี่ยโอเคแฟนเอ้ยหาปากกา ไปไว้หม้องอื่น <laughs> ยังมาโยกอยู่เด้อค่ะ อ๋อที่โทดอกไม้สีชมพูอันข้างบ้านนี่ก็เริ่มนำบานแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เป็นจีน้อยๆอยู่มื้อนี้เพราะว่า ดอกบักใหญ่ เต็มต้นนึงค่ะ งามตาเด้จ้ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของวัน มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ อากาศเช้าตอนทางเฮือนเอิ้นทางยุโรปเป็นตอนเช้าอยู่ ตอนเช้าฝนตกปรอยๆ มืดๆครึ้มๆเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวเด้อค่ะ อ่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็เอ้ย Tutaphafanก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เขามานั่งกันจิบกาแฟนำมื้อละนิดมื้อละนิดละหน่อยว่างั้นเถอะปะ ตามมัน ดื่มไวแด่ดื่มช้าแด่เนาะมีเรื่องฝอยก็ห้อยกันอยู่แบบนี้ค่ะบ่มีเรื่องฝอยก็จ้ำเอาจ้ำเอาเนาะค่ะเนาะก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยก็เฮอมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะทุกคนก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยค่ะพ้อกันคลิปต่อไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ